ในอันนี้ก็คือจะแนะนำถึงการออกกำลังกาย ในการบริหารถุงลมส่วนบนส่วนล่าง แก้ปัญหาในเรื่องอาการยอกด้านหลัง อาการยอกด้านหน้า ของแผ่นหลังหน้าอกได้ บริหารทำให้หมอนรองกระดูกก้านคอแข็งแรงขึ้นมาได้ ที่ตรงนี้ คือท้ายทอยเรานี่ คือคำที่เรียกว่าหมอนรองกระดูกก้านคอ จากปัญหาหมอนรองกระดูกก้านคอ ปัญหาเยอะมากเมื่อเราเยอะขึ้น จะไม่แข็งแรงคือทำให้มือสองข้างไม่มีแรง และทำให้ปากเบี้ยวพูดไม่ได้ ทำให้เกิดอาการเบลอไปส่วนต่างๆ จากนั้นก็สามารถที่จะลามไปถึงกระดูกสันหลังของเราทั้งหมดได้ อ่ะ มาดูเป็นท่าพื้นฐานง่ายๆในวิชาพละศึกษาที่เรามีมาตั้งแต่เด็กในโรงเรียนเอามาใช้ ซึ่งใหม่ๆก็จะยังทำไม่ได้กันก็ดูนี่ นี่ ดึง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สาม ใหม่ๆก็คือยังทำได้ไม่ค่อยได้นะครับ หรือว่าได้แค่นี้เอง นี่ เบาๆ อย่าไปรีบเร่ง แต่สำหรับผมแล้วช่วงใหม่ก็คือทำได้แค่นี้เองแต่ว่าตอนนี้ทำมานาน ทำได้แล้วอืมจะเป็นการเก็บโครงสร้าง อย่างบางทีเราอาจจะมีโครงสร้างที่ใหญ่จากการออกกำลังกาย เราก็เก็บโครงสร้าง ของร่างกายของเราที่ใหญ่โตนั้นให้เล็กลง เอากล้ามเนื้อไปซ่อนไว้ข้างหลังให้หมด เล็กลง ระบบการหายใจก็จะหายใจโล่งสบายไปทั้งตัว ลองทำดู